แบบฝึกหัด 9.6 หน้า 99 นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบ ข้อที่ 2 ค่ะ มานิดนำแท่งปูนที่มีลักษณะและขนาดดังรูปจำนวน 4 แท่ง มาวางซ้อนกันสำหรับปลูกไม้ประดับ ที่ปลูกไม้ประดับนี้มีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร นี่คือรูปของแท่งปูนนะคะ โดยนำมาเรียงซ้อนกันทั้งหมด 4 แท่งนะคะ โจทย์ให้หาปริมาตรของแท่งปูนทั้งหมด 4 แท่งนะคะ ขั้นแรกค่ะ เราจะต้องหาปริมาตรของแท่งปูน 1 แท่ง และเมื่อได้ปริมาตรของแท่งปูน 1 แท่งแล้ว เราก็นำมาคูณด้วย 4 แท่งนะคะ ก็จะได้เป็นปริมาตรของแท่งปูนทั้งหมดนะคะ มาดูวิธีทำนะคะ เราจะเติมทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากตรงนี้นะคะ ให้เต็มนะคะ แล้วหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปใหญ่ ลบด้วยปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมที่เติมลงไป ก็จะได้เป็นปริมาตรของแท่งปูนนะคะ ตัวอย่างนะคะ เราจะเติมแท่งปูนนะคะ ให้เป็นรูปเต็ม หาปริมาตรของรูปใหญ่ แล้วลบด้วยปริมาตรของรูปเล็ก เราก็จะได้เป็นปริมาตรของแท่งปูนที่นำมาปลูกไม้ประดับนะคะ วิธีทำค่ะ เติมทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากในช่องว่างดังรูป จะได้ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากใหญ่ กว้าง 65 เซนติเมตร ด้านนี้นะคะ 65 เซนติเมตร ยาว 65 เซนติเมตร ด้านนี้นะคะ และหนา 15 เซนติเมตร ความหนานะคะ ตรงนี้นะคะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากส่วนที่เติม กว้าง ส่วนนี้นะคะคือความกว้างนะคะ ซึ่งเราจะต้องนำ 65 ลบ 2 ส่วนนี้ออกนะคะ 65 ลบ 15 บวก 15 ได้ 30 65 ลบ 30 ได้เท่ากับ 35 เซนติเมตร ความยาวนะคะก็คือส่วนที่อยู่ข้างในตรงนี้นะคะ 50 เซนติเมตร และความหนานะคะ หนาเท่ากันคือ 15 เซนติเมตร ต่อไปนะคะ ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาว คูณความสูง ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากใหญ่มีปริมาตร ความกว้างนะคะ 65 ความยาว 65 ความหนา 15 คูณกันนะคะ ได้เท่ากับ 63,375 ลูกบาศก์เซนติเมตร ต่อไปนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากส่วนที่เติมมีปริมาตร ความกว้างนะคะ 35 คูณความยาว 50 คูณความหนาหรือความสูง 15 ได้เท่ากับ 26,250 ลูกบาศก์เซนติเมตร ต่อไปนะคะ เราจะหาปริมาตรของแท่งปูน 1 แท่ง โดยนำปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากใหญ่ ลบด้วยปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่เติมนะคะ จะได้ว่า แท่งปูน 1 แท่ง มีปริมาตร 63,375 ลบ 26,250 ได้เท่ากับ 37,125 ลูกบาศก์เซนติเมตร ต่อไปนะคะ แท่งปูน 4 แท่งมีปริมาตร นำ 4 นะคะ คูณด้วย 37,125 ได้เท่ากับ 148,500 ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้น ที่ปลูกไม้ประดับนี้มีปริมาตร 148,500 ลูกบาศก์เซนติเมตร คำตอบนะคะ 148,500 ลูกบาศก์เซนติเมตร